สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของศิลปินสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีต้าร์นิภาพรให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องกีตาร์ได้รับทราบสำหรับคลิปนี้มาแล้วครับตารางคิวงานประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของสาวเสียงดีกีต้าร์นิภาพรไปดูกันเลยครับว่ามีที่ไหนและงานอะไรบ้างวันที่หนึ่งงานวัดห้วยหอมอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์วันที่เจ็ดงานวัดท่ากระบืออำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครวันที่สิบสองงานครัวลุงนงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมวันที่สิบสามสำรองคิวกรุงเทพวันที่สิบเก้างานบุญคูณลานอำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญวันที่ยี่สิบงานแต่งงานอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นและวันที่ยี่สิบเจ็ดงานเทศบาลทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยและนี่คือตารางคิวงานฉบับที่หนึ่งประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของน้องกีตาร์หากมีการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมผมจะนำมาแจ้งให้กับทุกๆท่านได้รับทราบต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของสาวเสียงดีกีต้าร์นิภาพรไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีต้าร์นิภาพรและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ